ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอให้ผู้ชมทุกท่านเข้าใจว่าวิดีโอนี้เป็นการเล่าเรื่องเชิงวิเคราะห์และดราม่าที่อิงกับสถานการณ์จำลอง ไม่สะท้อนข้อเท็จจริงหรือประกาศจากรัฐบาลใดๆทั้งสิ้นใช้เพื่อความบันเทิงและการจินตนาการเท่านั้น หากพร้อมแล้วไปชมกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่หนึ่งในเหตุการณ์ที่กำลังร้อนแรงที่สุดบนโลกโซเชียล ชายแดนตาควายที่หลายคนพูดถึงว่ากำลังเดือดขึ้นอีกครั้ง หลังมีรายงานจากชาวบ้านบริเวณชายแดนว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดและเสียงเคลื่อนไหวของรถทหารในช่วงค่ำ ซึ่งทำให้เกิดกระแสฮือฮาว่าอาจเกิดการปะทะหรือการลอบโจมตีบางอย่าง แม้หน่วยงานทางการยังไม่ออกมายืนยัน แต่กระแสออนไลน์กลับลุกเป็นไฟทันที หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพื้นที่เงียบสงบมานานกลับมีความเคลื่อนไหวแบบผิดปกติในช่วงนี้ ผู้คนในพื้นที่เล่าว่าช่วง 2-3 คืนที่ผ่านมาไฟตามแนวรั้วชายแดนถูกเปิดทิ้งไว้นานกว่าปกติ มีเสียงรถเครื่องหนักรวมถึงเสียงสื่อสารผ่านวิทยุดังมาจากฝั่งตรงข้าม ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเริ่มหวาดระแวงว่าบางอย่างอาจเกิดขึ้นโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ความรู้สึกไม่มั่นคงแบบนี้ทำให้หลายครอบครัวต้องรีบเก็บของเตรียมพร้อมเผื่อเกิดเหตุจำเป็น และทันทีที่ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่ว โซเชียลก็ปะทุขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งภาพทั้งคลิปและเสียงเล่าจากหลายแหล่งที่อ้างว่าเป็นพยานในพื้นที่จริง แม้หลายคลิปจะมีคุณภาพต่ำมองเห็นเพียงแสงไฟสลัวและเสียงสะท้อนจากระยะไกล แต่ก็เพียงพอที่จะปลุกให้ผู้คนจำนวนมากเข้ามาถกเถียงกันว่า แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บางคนเชื่อว่าเป็นการซ้อมรบประจำปี บางคนคิดว่าเป็นการตอบโต้หลังเหตุการณ์ชายแดนก่อนหน้า ขณะที่บางคนมองว่านี่อาจเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกขยายจนใหญ่โตเกินจริง แต่สิ่งที่ทำให้กระแสยิ่งแรงคือข่าวลือที่ว่าผู้นำฝั่งเขมรถึงกับสะดุ้งและสั่งตรวจสอบกำลังทหารครั้งใหญ่ในพื้นที่ติดชายแดน หลังมีรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติจากอีกฝั่ง แม้จะไม่มีการยืนยันแต่โลกออนไลน์กลับผสมผสานข้อมูลจริงและข่าวลือจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในพริบตาเดียว ความไม่ชัดเจนในสถานการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้ผู้คนสนใจและจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆ ในโลกออนไลน์ผู้ชมจำนวนมากต่างคาดเดาว่าหากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง อาจมีการเสริมกำลังทหารหรือแม้แต่การตรวจสอบแนวรั้วชายแดนอย่างเข้มงวด เพราะพื้นที่ตาควายมักถูกพูดถึงเสมอเมื่อต้องกล่าวถึงเหตุการณ์ชายแดนที่ตึงเครียดในอดีต บรรยากาศแบบนี้ทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปช่วงที่สถานการณ์ไม่สงบเมื่อหลายปีก่อน แต่ครั้งนี้ข้อมูลที่ไหลเวียนรวดเร็วกว่าครั้งไหน เพราะมีทั้งไลฟ์สดคลิปสั้นโพสต์จากคนในพื้นที่และการแชร์ต่อแบบไร้การตรวจสอบ ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงจากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบางรายออกมาเตือนว่าการแชร์ข่าวลือโดยไม่ตรวจสอบอาจสร้างความตื่นตระหนกเกินจำเป็น บางครั้งคลิปเสียงดังหรือแสงไฟที่เห็น อาจเป็นเพียงกิจกรรมตามปกติของหน่วยงานในพื้นที่ ช่วงนี้หลายประเทศกำลังจัดการฝึกซ้อมทางทหารประจำปี ซึ่งอาจทำให้เกิดเสียงดังหรือการเคลื่อนไหวของกำลังพลมากกว่าปกติ แต่เมื่อคลิปเหล่านี้ย้ายมาอยู่บนโลกออนไลน์ ก็ถูกตีความจนเกินจริงได้ง่ายมาก แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ความรู้สึกกังวลของชาวบ้านในชายแดนก็คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ หลายคนบอกว่าแม้จะเคยชินกับเสียงเฮลิคอปเตอร์หรือเสียงล้อรถทหาร แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปทั้งความถี่ความดังและความประหลาดของเวลาที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนเริ่มตั้งใจฟังเสียงในเวลากลางคืนมากกว่าเดิม บางครอบครัวถึงขั้นไม่กล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตก เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ชายแดนทุกคนรู้ดีว่าเพียงความเข้าใจผิดเล็กๆ ก็สามารถสร้างความวุ่นวายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ช่วงหลังมานี้กระแสข่าวออนไลน์มักเป็นตัวจุดชนวนให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะผู้คนตื่นเต้นกับข้อมูลใหม่มากว่าการตรวจสอบความถูกต้อง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้หลายคนรู้สึกตื่นตัวและจับตามองสถานการณ์นี้มากกว่าปกติ มีคลิปหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก เป็นคลิปแสงไฟสีส้มวาบขึ้นสองครั้งจากฝั่งชายแดนในยามค่ำคืน แม้จะไม่มีเสียงระเบิดชัดเจนแต่คนดูหลายคนมั่นใจว่านั่นคือสัญญาณขององค์การปะทะ ขณะที่บางคนบอกว่าเป็นเพียงดวงไฟจากยานพาหนะที่สะท้อนกล้อง แต่คลิปนี้ก็ยังคงแพร่กระจายจนมียอดวิวหลายแสนครั้งในเวลาไม่ถึงวัน ความคลุมเครือแบบนี้จึงกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีให้คนออนไลน์ถกเถียงกันอย่างดุเดือด กระแสที่แพร่กระจายยังส่งผลให้บางคนเรียกร้องให้หน่วยงานออกมาชี้แจงทันที เพราะเชื่อว่าการปล่อยให้ข่าวลือเดินไปข้างหน้าโดยไม่มีข้อมูลทางการ จะทำให้ผู้คนในพื้นที่เสียขวัญมากขึ้น แต่จนถึงตอนนี้หลายฝ่ายยังคงสงวนท่าทีทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความเงียบจากผู้มีอำนาจบางครั้งก็ทำให้ข่าวลือยิ่งดังขึ้นแบบไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตามแม้สถานการณ์จะดูตึงเครียดแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนยังเชื่อว่าสถานการณ์จริงอาจไม่ได้รุนแรงอย่างที่หลายคนคิด เพราะถ้าหากเกิดเหตุสำคัญจริงมักจะมีรายงานจากหน่วยงานหรือสื่อท้องถิ่นออกมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งในครั้งนี้ยังไม่มีสิ่งนั้นทำให้มีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เห็นอาจเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กหรือการฝึกซ้อมตามวงรอบประจำปีเท่านั้น ท้ายที่สุดสิ่งที่ผู้ชมควรตระหนักคือโลกออนไลน์เต็มไปด้วยข้อมูลที่วิ่งเร็วกว่าความจริงเสมอ คลิปหนึ่งเสียงหนึ่งหรือคำเล่าจากคนคนเดียวอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ในพริบตา โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับชายแดนหรือกองทัพ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากการติดตามข่าวอย่างมีสติจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความจริงมากน้อยเพียงใด สิ่งที่เราทำได้คือเฝ้าติดตามอย่างรอบคอบ เพราะบางครั้งความเงียบก็อาจซ่อนอะไรบางอย่างไว้ หรืออาจไม่ซ่อนอะไรเลยก็ได้ โลกออนไลน์อาจทำให้เรื่องธรรมดากลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์สถานการณ์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่าแท้จริงแล้วที่ชายแดนกำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า